สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีความเพียบพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้า ระบบไอที โทรคมนาคม และระบบสาธารณูปโภค เพราะสิงคโปร์ต้องการรักษาความน่าอยู่อาศัย ให้คงอยู่สำหรับประชาชนท้องถิ่น และเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นทุกปี หนึ่งในเรื่องที่สิงคโปร์ให้ความสำคัญคือห้องน้ำ โดยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้มีการเปิดตัวโครงการห้องน้ำแห่งความสุขขึ้นโดยมีการจัดระดับห้องน้ำตั้งแต่ สาม ดาวถึง ห้า ดาว พิจารณาจาก ห้า ปัจจัย คือการออกแบบ ความสะอาด ประสิทธิภาพในการใช้งาน การดูแลรักษา และความพึงพอใจจากผู้ใช้บริการ ทั้งนี้เพื่อกระตุ้นให้หน่วยงานต่างๆ ดูแลรักษาความสะอาดของห้องน้ำอย่างสม่ำเสมอ ล่าสุดจึงได้มีการยกระดับห้องน้ำเพิ่มเป็น หก ดาวแล้ว เนื่องในวันห้องน้ำโลกเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งจะมอบให้กับห้องน้ำที่มีคุณภาพเกินมาตรฐาน และสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าได้เป็นอย่างดี โดยห้องน้ำแบบ หก ดาวนี้จะพิจารณาจาก สอง เรื่องเป็นพิเศษ คือการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งาน และทักษะความสามารถของพนักงานทำความสะอาด โดยกำหนดว่าจากคะแนนเต็ม หนึ่งร้อยแปด คะแนนนั้น ห้องน้ำแบบ หก ดาว จะต้องได้รับคะแนน หนึ่งร้อยสี่ คะแนน ส่วนห้องน้ำแบบ ห้า ดาวนั้นต้องได้รับ เก้าสิบ คะแนนขึ้นไปรองลงมาห้องน้ำ สี่ ดาวจะต้องมีคะแนน แปดสิบ คะแนนขึ้นไป ปัจจุบันภายใต้โครงการดังกล่าว มีห้องน้ำแห่งความสุขอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันสอง แห่งทั่วสิงคโปร์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นห้องน้ำ สาม ดาว สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นห้องน้ำ สี่ ดาว และอีก สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นห้องน้ำ ห้า ดาว ทั้งนี้สำหรับหน่วยงานหรือองค์กรที่ประสงค์จะเข้ารับการจัดอันดับ สามารถสมัครร่วมโครงการนี้ได้ทุกปี โดยห้องน้ำใดที่ได้รับเสียงสะท้อนจากประชาชนผู้ใช้บริการ ว่าอยู่ระดับต่ำกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็น ก็จะถูกถอดออกทันที จะเห็นว่าคนที่สำคัญที่สุดในโครงการนี้ หนีไม่พ้นบรรดาพนักงานทำความสะอาด ที่เป็นแรงกำลังที่สำคัญในการดูแลรักษาความสะอาดห้องน้ำ เพื่อรักษามาตรฐานห้องน้ำระดับ หก ดาวนี้ รวมถึงผู้ใช้บริการทุกคนที่ควรจะช่วยกันรักษาความสะอาด ไม่ใช่เฉพาะแต่ห้องน้ำระดับ หก ดาวเท่านั้น แต่รวมถึงห้องน้ำสาธารณะทั่วประเทศ เพื่อสุขอนามัยที่ดีของประชาชนทุกคนนั่นเอง พินทุออดอุทัยวานทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงาน
ค่ะ
โอ้โหนี่ทะลุ
เป็นไง